สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะพามาดูวิธีการทำขนมถังทองแจกแขกในงานบวช จะมีวิธีการทำอย่างไร มาดูกันเลยครับ การทำขนมถังทองแจกในงานบวชนั้น เราก็รับทำในกรณีที่ไปช่วยงานช่วยญาติ ในการเตรียมอุปกรณ์ เราก็จะเตรียมเฉพาะโต๊ะตั้งของและโต๊ะตั้งเตาและอุปกรณ์บางอย่างเท่านั้นครับ ไม่ต้องเตรียมไปทั้งร้าน ซึ่งในงานบวชวันนี้ก็เป็นงานบวชญาติในบริเวณใกล้เคียงนะครับ เราก็จะเข็นของมาตั้งตั้งแต่เช้า แล้วเตรียมอุปกรณ์สำหรับการเลี้ยงแขก การจัดกิจกรรมต่างๆ ในช่วงนี้ก็จะต้องรักษาระยะห่างและมีมาตรการป้องกันโควิด-19 นะครับ ในการจัดงานบวชหรืองานกิจกรรมต่างๆนั้น ก็จะต้องมีการแจ้งขออนุญาตไปทางอำเภอ ก็จะมีทีมงานอสม.มาวัดไข้และวัดอุณหภูมิให้กับชาวบ้านที่มาร่วมงานนะครับ วันนี้แขกที่มาร่วมงานก็มีปริมาณไม่มาก ไม่แออัดนะครับ ก็จะมีแต่ญาติและคนรู้จักเท่านั้นนะครับ ซึ่งทีมงานอสม.ก็จะเตรียมอุปกรณ์นะครับ ในการจดชื่อ มีอุปกรณ์ล้างมือหน้าบ้านนะครับสำหรับบ้านที่จัดงาน มีป้ายเตือนนะครับ มีน้ำยาล้างมือนะครับ ให้กับผู้เข้าร่วมงานนะครับ เพื่อสามารถจัดกิจกรรม และลดปัญหาในเรื่องของการติดเชื้อได้นะครับ สำหรับเรานั้นก็จะทำขนมแบบใส่ถุงนะครับ แยกทานใครทานมันนะครับ ไม่เหมือนกับที่ทำใส่กล่องขายในตลาดนะครับ ที่ขายเป็นกล่องเป็นชุดนะครับ แต่อันนี้เราทำแจกเราก็จะใส่ถุงแล้วก็ใส่จานนะครับ ใครที่อยากรับประทานนะครับ ก็มาหยิบเอาไปรับประทานได้เลยนะครับ ไม่ต้องมายืนรอนะครับ แออัดนะครับ แล้วก็ใส่ถุงนั้นก็จะทานใครทานมันนะครับ ก็คือชิ้นเดียวแล้วก็หยิบไปทานได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาให้ดูวิธีการ ผสม สูตรแบบเบิ้ลสูตรนะครับ เนื่องจากว่าการ ที่เราทำแจกนั้นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ตักทีละสูตรนะครับ เพราะว่า เป็นการทำที่ต้องการใช้ความรวดเร็วนะครับ จึงจะทำการเบิ้ลสูตรนะครับ ในกระบวยแรกที่เราตักนี้นะครับ เราจะทำการทดสอบแป้งก่อนนะครับ ว่ากระบวยที่1นั้นในสัดส่วนของแป้งนั้น จะ โอเคหรือไม่นะครับ ในเรื่องของรสชาตินะครับ แล้วก็ ลักษณะความขึ้นฟูของแป้งนะครับ ถ้าแป้งกระบวยแรกที่เราตักนั้นนะครับ ไม่ สมบูรณ์นะครับ ก็คือไม่ได้ความฟูและรสชาติไม่ได้นะครับ ในกระบวยต่อไปนะครับ เราจะทำการ ปรับนะครับ เพื่อให้ แป้งนั้นมีรสชาติที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะต้องเป็น ทักษะนะครับของผู้ทำนะครับ ในวิธีการปรับแป้งนะครับ ก็จะมีอยู่ว่าในกระบวยที่1นะครับ ถ้าเราตักขึ้นมาแล้ว ปรากฏว่า แป้งนั้นมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ ไม่มี ความหวานมันนะครับของเนื้อแป้ง นะครับ เปรี้ยวโดดๆ เราก็จะต้องทำการปรับรสแป้งนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่สูตรนะครับของ แต่ละท่านนะครับ เดี๋ยวเราจะหยอดดูนะครับในชุดแรกนะครับว่าแป้งนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการหยอดแป้งในกระบวยที่1ไปแล้วนะครับ ก็ผลปรากฏว่าแป้ง มีรสชาติ เปรี้ยวนิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นเพราะเราตักแป้งมากเกินไปนะครับ แล้วก็ลักษณะของแป้งหมักนั้นมีความ หนืดเกินไปนะครับ ซึ่งทำให้เนื้อแป้งมีปริมาณมากนะครับ เวลาตักด้วยกระบวยแล้วจึงทำให้ สัดส่วนผสมนั้น มีแป้งเยอะเกินนะครับ จึงทำให้เปรี้ยว เราจึง ทำวิธีการปรับแป้งนะครับ โดย อันดับที่1นะครับ เราจะเติมน้ำนะครับ ลงในแป้งหมักเพื่อช่วย เพิ่มความเหลวนะครับ ให้กับตัวแป้ง แล้วก็ลด ในส่วนของความหนาแน่นของเนื้อแป้งนะครับ แล้วก็ทำการ ตักในกระบวยต่อไปนะครับ จึง ทำให้รสชาติแป้งนั้นดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำ เพื่อแจกให้กับ ผู้ที่มาร่วมงานนะครับ ไปรับประทานได้เลยนะครับ ใครที่ สนใจแล้วก็ชอบกินนะครับ ก็ มารับประทานนะครับ ได้ตามใจชอบนะครับ ซึ่ง ก็ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็ใส่ถุง ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใครที่ อยากจะทานนะครับ ก็มาหยิบไปทานเองได้เลยนะครับ โดยที่ไม่เกิดอันตรายนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อ เรื่องของการ แพร่เชื้อนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าขนมของเรานั้นนะครับ ก็ มีคนที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ มารอรับนะครับ เพื่อที่จะนำไปรับประทานนะครับ เพราะว่าเป็นขนมที่อร่อย ไม่ต้องเรียกก็มีคนมารับประทานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับ รอบๆ คนไม่เยอะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำนาคนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณบิดามารดานะครับของ ลูกผู้ชายไทยนะครับ ทุกท่านที่ ได้ถึงวัยบวชเรียนนะครับ ก็เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการ เบิ้ลสูตรขนมถังทองนะครับ ในกรณีที่ เราขาย ปริมาณมากๆนะครับ แล้วก็ไม่จำกัดในเรื่องของคนเข้ามาซื้อนะครับ เราก็จะทำการเบิ้ลสูตรเพื่อให้ได้ความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ในวิธีการเบิ้ลสูตรนะครับ เราก็จะตักแป้งทีเดียว2กระบวยเลยนะครับ จะเห็นว่าแป้ง ชุดนี้เราปรับแล้วนะครับ โดยการเติมน้ำก็จะมีความเหลวมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เนื้อแป้งจะบางลงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ พอใส่ แป้งไป2กระบวยนะครับ เราก็จะต้องตัก ผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาเนี่ยนะครับ ไป2ช้อนด้วยกันนะครับ แบบนี้นะครับ เต็มๆช้อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะใส่ น้ำเชื่อม2กระบวยเหมือนกันนะครับ เราเปิดฝาขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ ตักน้ำเชื่อมนะครับ2กระบวยใส่ลงไปเลยครับ ถังใส่น้ำเชื่อมของเรานะครับ เป็นถังฝาปิดก็จะช่วยในเรื่องของการกันฝุ่นนะครับ ไม่มีฝุ่น จะสังเกตนะครับว่าแป้งที่เราใส่ลงไปนั้นมีแค่ ครึ่งกระบวยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตีแป้งนะครับ วันนี้ เราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนะครับ เราจะใช้มือตีนะครับ ดูซิว่าแป้งเหล่านั้นจะขึ้นฟูขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจากแป้งที่มีแค่ ครึ่งกระบวยนะครับ เวลาเราตีแป้ง นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าแป้งฟูมาเต็มที่แล้วเนื้อแป้งนั้นจะละเอียดนะครับ ไม่มีฟองอากาศนะครับ นี่แสดงให้เห็นว่าแป้งนั้นมีความสมบูรณ์นะครับ จะให้ดูที่เตาไฟนะครับ เวลาเราไปขายตามงานวัดนะครับ หรือตามเทศกาลต่างๆ ที่อยู่ใกล้ลำโพงนะครับ ไฟเราจะเต้นแบบนี้นะครับ เต้นตามจังหวะเพลงเลยนะครับ ก็ให้เรานั้นทำการเร่งไฟนะครับ เพื่อที่จะ ช่วยนะครับ เพิ่มให้ความร้อนนั้นทำให้ขนมสุกได้ดียิ่งขึ้นนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของความร้อนนะครับ ไฟจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเต้นแบบนี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เราก็จะนำเสนอเทคนิคและวิธีให้กับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับ ในขนมถังทองนะครับสำหรับการขายตามงานหรือตามเทศกาลต่างๆ ที่เรานั้น ได้ทำการไปขายนะครับ เพื่อให้ ทุกท่านนั้นได้นำไปปรับใช้นะครับ หรือดูไว้เพื่อความบันเทิงนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ครัวหนูกะต๋องนั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ